นี่คือเกมที่ขึ้น สิบ Anima Squad ที่ง่ายที่สุดของผม เปิดเกมมาด้วย Encounter Garen ได้ Golem สาม Emblem และ Emblem ที่ผมได้ก็คือ Syndicate Techie และ Anima Squad ใน stage สองขีดหนึ่ง ผมได้เลือก Augment อย่าง Wandering Trainer ซึ่งจะได้เสาที่ถือ Emblem สาม อัน และ Emblem ที่ผมได้ก็คือ Anima Squad Slayer และ Boombot สองขีดหนึ่ง เลเวลแค่สามก็สามารถเปิด ห้า Anima Squad ได้แล้ว บอร์ดยังแข็ง มาที่ สามขีดสอง ผมได้หยิบ Rolling for Days เพื่อรอไป roll เลเวลแปด จากนั้นเนี่ยขึ้นเลเวลหกเพื่อเติมยูมิและขึ้นเป็น เจ็ด Anima Squad ผมรีบขึ้นเลเวลแปดที่ stage สี่ขีดหนึ่งเพื่อ roll หาตัวละคร Anima Squad ก่อนคนอื่น จนจบรอบเนี่ยเจอแค่ซาย่าสองตัวแหมเกลือจัด จากนั้นที่ สี่ขีดสอง จึงเลือก Augment Reinforcement เพื่อหาเลโอน่าแค่ตัวเดียวเนี่ยก็สองดาวแล้ว แต่กว่าจะเจอเลโอน่าตัวหนึ่งเนี่ยเอาผมไปตั้ง สามสิบ โก พอเจอแล้วเนี่ยก็ย้ายไอเทมแท้งไปให้เลโอน่าโลด ต่อจากนี้ผมจะไม่ใช้เงินเลยเพื่อรอขึ้นเลเวลเก้าไปหาออโรราขาดแค่เธอเนี่ยเราก็ขึ้น สิบ Anima Squad ได้แล้ว หลังจากที่เราเก็บเงินมานานที่ ห้าขีดสอง ผมขึ้นเลเวลเก้าเพื่อรีบ roll หาออโรราให้ไวที่สุด และเราก็พบเธอจนได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของ สิบ Anima Squad และนี่คือพลังของ สิบ Anima Squad กับรถไฟปูนปูน